สวัสดีครับเพื่อนๆในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Perfect City AI นะครับช่วยในการสร้างรูปภาพแล้วก็ค้นหาวิดีโอนะครับซึ่ง ในเอพิโ o ดที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอในเรื่องของจุดเด่นของการทำงานของ AI ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพิ่มในเรื่องของการสร้างภาพแล้วก็การค้นหาไฟล์วิดีโอเพิ่มเติมนะครับอย่างเอพิโ o ดที่แล้วนะครับก็เพื่อนๆก็เข้าผ่านทาง Google Search นะครับ ก็พิมพ์คำว่า perfect city นะครับก็ p e r p l e x i t y นะครับก็ค้นหาแล้วก็เข้าในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะเข้าผ่านตัวโดเมน url โดยตรงเลยนะครับก็ไปที่ <When S 1> องลอใช่ Address bar หรือ Run นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ www นะครับ www w, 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 w. perfect city นะครับ p e r, p e r. plexity.ai e uh, DOT w w p p e r นะครับนะครับ <I. S 1> Enter เลย text desktop list o n t i t l e Google Chrome p r a p r a l e o r g main landmark ask anything นะครับมันก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับก็พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก็มันจะบอกว่า ask for anything นะครับ Edit มันเป็นโฟกัสโหมดอยู่นะครับเพื่อนเก็ and with so <coughs> like a back Happen brown mode. like a little look something out of edit where knowledge begins button discard button x clickable button download button clickable pure 65 that graphic user avatar button learn more clickable grab button click button x button discard where knowledge be clickable ask anything out of edit clickable button focus button attach switch off pro pro button unavailable submit clickable most popular youtube clickable Rumors about the new iPhone. Clickable. What is perplexa? click penalty for late pack. Link Pro. Link Clickable and Link Playground. Link Blog. Link Encyclopedia. Link Careers. English. English Combo Box Collapsed English. English Clickable Button. Clickable. Blank. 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 Okay. But money. There are CTRLI. New thread. CTR Button Home. <coughs> button Discover. Button Library. Visited Link. Button Clear. Okay. Link Try okay. Pro. Upgrade for image button Learn more clickable graphic user avatar P button clickable button download อ่าจริงๆแล้วเพื่อนๆต้องต้องเสิร์ชก่อนนะครับ clickable ask anything edit multi line ตรงนี้นะครับเสิร์ชสมมติว่า <Like. S 1> ผมต้องการที่จะอ่าค้นหาคำว่าทุ่งหญ้าแล้วกันนะครับทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าแ <And six, S 1> อน s i แอนใช่ปอดกระปิดนอน เนีนะครับโอเคยออาากร Perplexity Perplexity Out of a clickable graphic clickable pic dot com clickable graphic clickable pic clickable ทุ่งหญ้า Heading level one โอเคนะครับเสร็จแเราเรีอกลูกศรลงมา Clickable sources button link clickable button link graphic eye button link eye stock photo button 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 link clickable button link button button link button link button button link graphic e จะเป็นที่มาหมดเลยนะครับเพื่อนๆ Button button c l i c k a n s w e r ทุ่งหญ้า Grassland เป็นพื้นที่ที่มีพืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นหญ้า P O E C E และยังมีพืชปรงกิโลกรัม เซฟร์เอซีและจอห์นแคสเรีปรากฏอยู่ด้วยทุ่งหญ้ากเกิดขึ้นตามธรรมชาติในทุกทวีปยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกาและทิมบีกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนอ่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับหลังจากนั้นพอผมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมกด e ครับอาร์กฟอลโลอัพนะครับเลื่อนลูกศรขึ้น Out edit generate image. นะครับตรงนี้นะครับ a าร Follow Up ก็คือเราสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับคำที่เราค้นหาไปเมื่อกี้ครับว่าเราอยากทราบอะไรเพิ่มเติม ค searcharch c able search videos. <S search Video s ้นหาวิดีโอเมื่อกี้เวลาเราสิร์ชโดยตรงจะ,จะเป็นข้อความนะครับเพื่อนจะเป็นข้อความอันนี้สมมติว่าเราค e i m a g e อ่า n e r a t e image นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ image clickable Click generate image ตัวนี้ enter ไปเลยมันจะ generate ตัวรูปภาพนะครับรูปภาพที่เกี่ยวกับการค้นหานะครับมันจะสร้างตัวรูปภาพที่เกี่ยวกับทุ่งหญ้าขึ้นมาให้ พอผม Enter เสร็จแล้วผมเลือกลูกศรลงมา Switch off Pro button on a clickable button clickable heading level one generate images with Pro นะครับมันก็จะเป็นเรื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นโฆษณานะครับ Button visualize your answers with images standard start for free no credit card needed heading level two free นะครับมันก็จะมันก็จะบอกว่าอ่ามันจะค้นหารูปภาพอ่านะค้นหารูปภาพจากไอตัวคำที่เราเสิร์ชขึ้นมาครับ Forever button continue with free นะครับแล้วก็มาเลือกที่ Continue with free Enter เลย Document ทุ่งยา Document blank clickable perplexity clickable clickable button clickable pro switch off pro button ask follow out of ad clickable view more เสร็จแล้วเลือกลูกศรขึ้นไปครับ Control Home ก็ได้แล้วก็กด s h ลงมาเลยครับ Heading level 1- n switch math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  braille r e a d e g leaving the command helper clickable sources button link button link graphicistockphoto.com f a b i c i n button link 4 0 8 0 0 p l u s ทุ่ง l button link graphicistockphoto.com f a b i c i n นะครับเห็นไหมครับตัวเนี้มันจะกลายเป็นรูปภาพนะค,ครับร şey ูปภาพที <S <s ่เราค้นหาเมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆก็มันจะดึงเอารูปภาพขึ้นมาให้แล้วก็มีแหล่งที่มาของรูปภาพนะครับผมเล่นลูกศรลงมานะครับ ทุ่ง้านอีกนอกจากนี้ยังมี b u t t n dot b ค t t o n clickable b n e ค l i c k a b l e ค u t ิ o n ั l i c k a b l e related c l i e c ุงดนในประเทศไทยมีการดูแลอย่างไร c l i c k บทุ่ง้านในประเทศไทยมีอันนี้เป็นปคำถามที่เกี่ยวข้องนะครับ c l i c k e c l i c k e graphic l i c a b l e c l i c k a b graphic c l i a b l e th l o v i g com l i c k a b l e c l c k g r a p graphic clickable fashion site d o com คลิก e r c ก r c e u t o โอเคนี่ก็จะเป็นเรื่องของการดึงเอาตัวรูปภาพนะครับขึ้นมาแสดง button unavailable Submit Pro. Switch Button Clickable Switch Automatic Pro for Videos Ask Search โอเคเมื่อกี้ผมเลือกที่เป็น clickable generate image generate image นะครับ generate image ก็คือเป็นการค้นหานะครับค้นหาที่เป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับตัวข้อมูลที่เราค้นหานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเมื่อกี้มาผมมาเลือกที่ generate image ผมเลือกลูกศรขึ้นไปครับ clickable search videos อ่าเ e ิร c h ว i ดี o ลองดูนะครับตัวนี้นะ enter เลย เสร็จแล้วเรีอกลูกศรลงมาครับ c l i c out of s w i t c h Pro button clickable clickable blank click able blank Bl Bl perplexity clickable main landmark clickable clickable button clickable but non available submit โอเ okay. คมันไม่ได้ให้อะไรอยู่แล้วนะครับพอ search วิดีโอเสร็จแล้วเพื่อนๆเรีอกลูกศรขึ้นไปได้เลยนะครับหรือ Control Home ก็ได้ Control Home แล้วก็กด h S ลงมาครับ Heading level o clickable sources button link clickable 4 o r 0 y plus ทุง่งหาสงวนห่งชาติภาพายสต็รูปภาพและภาพหลา b u t link g r a p h i s t o c k p h o t o c o m f a b k i b u t link i s t o c k p h o t button link button link one button link clickable button link graphic t h w i k i p e d i a o r g a v n button link t h w i k i p e d i a button link button link two button link clickable button link graphic th.treecom button link png psd d า w n l o a d free free นะครับเห็นไหมครับอันนี้อันนี้ยังเป็นรูปภาพอยู่ครับรู้สึกว่ามันจะอัปเดตช้านิดหนึ่งเพราะว่าตัวแพลตฟอร์มของมันเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอสักหน่อยเพราะว่ากว่ามันจะประมวลผลได้นะครับเพื่อนลองคลับอส o clickable a e r ลองดูนะครับอันนี้ผมเลื่อน <th. h. S 1> ลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้กลงมาเรื่อยๆนะครั นะครับลองดูนะครับเ,เมื่อกี้มันจะเป็นเรื่องของการ g e n e r a ตรูปภาพค้างไว้นะครับมันก็จะอยู่ข้างบนมันจะไม่หายไปไหนครับเพื่อนแต่เราเลือ่ลอนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเจอข้อมูลที่เราไปค้นหาในไปเลือกการค้นหาแบบวิดีโออยู่นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นข้อมูลครับเพื่อนๆก็ไม่ได้อะไรมาก <button S 1> ผมเลื่อน <share. S 1> เร็วเลยนะครับ คลกคลก l i c k a b l e related กมีทุ่งหญ้าในคลิกคลิกคลิกทุ่งหญ้าในประเทศไทยมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างไรโอเคอันใ related ก็เป็นพวกที่เกี่ยวข้องนะครับคลิกอัพเปอร์กราฟิก c ลิก l ัพเ a อทราเวลทคาบ a b l e ทคลกอ g r a p h i c กรากคลกอัพเปอร์เด c คลิกอัพเปอรกรากคลิกอัพเอกอัพเปอร์กทาฟิกคลิกอัพเปอตอไนี้จะเกรูากทุิกกากคลากอัเปอ่นไซต์คลิกอันเอรพิ่คิกอัเ จะเป็นวิดีโอเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราเลือกรูปภาพข้างบนนะครับเป็นค้นหาแบบรูปภาพค้นหาแบบอ่าต่อไปก็จะเป็นแบบวิดีโอคลครับคลิกกับโคุทุ่งหญ้าสวรนาบนตุนน้ำจอบดะยองทุกทีทั่วไทยลบยูทูบนะครับอันนี้ครับเวลาเรา Enter เข้าไปมันก็จะลิงก์เข้าไปที่ YouTube เลยนะครับเป็นวิดีโอว่าจ h กราฟ i กวิดีโอ e รนะครับคลิกกับโคทุ่งแสงหลวงทุ่งหญ้าสวรนาเมืองไทยในฤดูฝนสวยขับรถสนุกมากลบยูทูบนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิดีโอทั้งหมดเลยนะครับที่เขา Watch. Video คอนแฮมาท่งหญ้นาบหุนน้ำใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก c h a รสำนึกนัลงโสั์ทุงหญ้าเข่นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนเพื่อนก็ไอตัวโดยสรุปนะครับการที่เรา,าใช้ตัว ai นะครับของ perfect city เนะี่ยมันก็จะมีประโยชน์ ในเรื่องของการทํางานวิชาการทํางานอ้างอิงต่างๆนะครับที่มันต้องการความน่าเชื่อถือมากๆนะครับเราก็จะมีแหล่งที่มานะครับโดยการค้นหาเนี่ยมันจะมีอยู่3สเต็ปนะครับเพื่อนก็คือค้นหาด้วยข้อความแล้วก็ให้มันแสดงคําตอบเป็นแบบข้อความพร้อมอ้างอิงแล้วก็ค้นหาแบบรูปภาพนะครับมันก็จะแสดงรูปภาพแล้วก็ที่มาแหล่งอ้างอิง ค้นหาแบบวิดีโอแล้วก็แสดงที่มาของวิดีโอที่เราสามารถที่เข้าไปดูได้อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถที่จะให้การทำงานได้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มในแต่ละ งานก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์แล้วก็เลือกใช้งานให้ถูกกับสิ่งที่เพื่อนๆทาอยู่นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ